จ้ากันจ้ากันจ้านะลูกนี่นี่
จ้านะแม่
เดี๋ยว
ปิดหูแน่ก่อนน่ะ
อัน
นี่ตัวจ้าแน่นี่
อันนี้กะ
นี่นี่
อันนี้กะอ้วนสบายดีอ้วน
นี่ฮะ ทำเลยสบายดีป้า
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บดสุขุสุคนเนาะ
เอาเป่าได้เล็กน้อย
ไป
ก็จะนิดหน่อยเลยนะ
โอ้ ใช่ โอ้ยเจ้าของวันเกิดพูน ป้าถ่าเป้าเด้อบ่นี่ฮะ เอาลูก
เมื่อยชอบเลยนะงุนงิดเลยนี่
อื มตุ๊
ที่นี่ก็หายไปรอบนึงเลย
อื
ให้ได้จากเป่า
ม
ได้เป่าเกลือ
โอ้ยโอ้ยสบายดีเด้อ ป้าโต
สบายดี จ้าเอ๋สบายดีก็ลูก
หมูข้านหมูข้านอยากเป่าเงียงเคียกกับเงียงดงเงียงดง
ยังนี่
เนาะข่อยก็ฮู้สึกว่าเงียงไงเป็นหยังคือเงียง
เอาไปยังน่ะ
อยากเป่าเลย
อยากเป่าเลย
โอ้
เป่าแล้วแหละ
เป่ารถอย่าเป่ารถ
มือเศร้าแล้วแล้ว
อืม โอ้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  ป้าสีชมพูตรงอยู่นี่บ่
นี่ลูก
เออ
อืม
สาวกันนะอืม
เป่าอะไรคนตากระเปียกมันเยอะนี่
เป่าเลยนะ
นี่อยากเป่า
สบายดี
สบายดีเด้
โดยสบายดี
อ
อืม
คนตากระเปียกมันเยอะ
มางานมันเกิดวาสนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
วาดวาดวาดถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม
อ่ะถ่ายรูปดู
ถ่ายรูปนี้ถ่ายรูป
ป้าเค้กงามแท้นี่
เค้กเละนะ
คนอื่นเขามาไม่ได้แนมนะแนมเปล่าพี่
วาด
เออ
จ้าเอ๋
เออ
อย่างมาได้งานนี่ข่อยเด่นกว่าหมู่
เออ
บ่หลังเลย
หืม
โมเมนต์อย่างเดียวดัง
เปิดเปิดไพ่กายแย่ใส่ตาหมู่มามาอยู่ดิ
ท่านก็จะเดียวขึ้นมาสิ
เป่าเลยบ่พ่อ
เป่าเลยแล้วมา
แม่เละบ่เลย
อ่ายันเค้กนะ
จะได้ให้เด็กน้อยกินเด้
อ่าอ่า
ว่าข่อยรู้สึกว่าเงียงๆอยู่เด้เนาะ
รู้สึกว่าเงียงลงเงียงลงลูกข่อยสิบ่มีใครเป่านี่นะ
มันเงียงเด้
ให้อยากเป่า
เออ
เค้กเพิ่นกะ
เอาออก
เอาเป่าเลยจ้ะ
เอาออกก่อน
ยังบ่มีไผมาเด้เนาะ
เป่าก่อนก็ได้เฮ้ย
นะมันสิอยู่ลงเนี่ยมันสิบ่มีบนอีก
เออ
เออ
แต่ว่าพยากก็กินเนาะมามดัง
เป่า เป่าก่อนก็ได้จังอย่างนั้นเป่าก่อนก็ได้
เป่าจะว่าออกไป
อืม
โอ้โรงเรียนลูก
โอ้
เอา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 
อ่านี่นะนะสลัดใต้เทียน
บ่ อืมให้สลัดไตกัน
จะไปก่อน
วันเกิดครั้งแรกก็ได้แล้วก็ได้
อืม อืม
อืมเด้อ
อืม
รู้จักอยากเป่าใดเพิ่น
ให้ต้องอย่าเป่ามันจากเศร้าดิ
อืม
ชอบหลายเทื่อได้เอาออกก่อนบ่เฮ้ย
อืม โอ้ย
เอา
ดอกนี่คือบ่ใช่ล่ะ
บ่ติด ชอบหลายเทื่อแล้วบ่
กีตาร์เกือบการถามสิรอดแล้วจ้ะ
อืม
เออมา
เอาใช้เพลงวะนี่
มามาเอาเอากีตาร์มาแล้วเอา
อ้าวใช้มาดิ
อ่ะ
กีตาร์มาดีดใส่ได้ไหม
มามาแล้วเปล่า เร็ว
ให้
เออ
เออ
ตามมาดีดใส่
ไอ้ทองจับกล้องให้เลย
นะคุณพ่อไปจับไป
อืม
อันผัดอันผัดผัดชิร่องจริงผัดบ่มี
อากีตาร์มาดีแน่แล้ววะ เออ
ไป
ติ
มีผู้ลอง
จับจับเลยไหม
ฮะ
ไอ้ต้อง
ไอ้ทองไปจับกล้องมาให้
จับกล้องไป
เอ อ อืม
อืม
เพราะว่าหมู
ความเพิ่นอยากเป่าดินดองดองเว้ยว่าเด้ย
รอดมาจากอันบ่ได้จ้างบ่ได้หยังแบบพิเศษเราว่าเอง
เออ เออ
อืม
อยากเป่าเองเนี่ย
เฮ้ยนี่เป่าเป่า
พิเศษ
พอกันแล้ว
พิเศษครอบครัวได้ดิ
เป่าเป่า สบายดีเด้
พอพอเลยสิเป่าอ่ะ
อสบายดีพี่น้องเลย
โดย
อืม
ไอพ่อเป่าแทนก็ได้
ไหน ไหน
อ้าวไปเลย
เอา
หนึ่ง
<coughs> สองสามโอ้
Happy birthday to you เอาดังๆก่อน
<laughs> เออ
บ่เบิ่งกัน ใจตาม
<laughs> แนวแนวคนอยากเป่านะ เออเตอยังบ่มีไผมาพี่น้องเอ้ย
เอ้ อ้ายกับบ่มาครับ
อืม
มาแต่เล่นเกม
เบิ่งแหน่เบิ่งก่อน
อันนี้มันบ่ตก Happy birthday
มันโดนอย่าครัวก่อนเลยเฮ้ยพี่บ่าวล้างก่อนเฮ้ย เฮ้ย
โอเคเป่าวะนี่เป่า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 ลูกเป่า
เป่าเป่าเพียงเป่านะแม่วันนี้เป่านะแม่
เป่านะแม่วันนี้เป่านะแม่อ่ะเพียงมาดิเพียงมาดิ
เสียงอยู่
เป่าด้วยลูก
เพียงมาดิ
อย่ายวมมาเลย
เป่าลูกเป่า
เป่าดู
เป่าได้ไหม
บ่ต้องเอาน้ำลายใส่เด้อ
อ่า อ่า
เพียงมาไหม
<laughs>
ไอ้เครื่องเอ็มไปยัง
เอาแล้วสิดึงได้
เออ เออ
เนี่ย
อ่า
อ่ะบาทนี้
ได
เรียบ้ร้อยบาทนี้
แล้วเป็นที่เรียบร้อย
เนาะ
แล้วแล้วเป็นสาว
อ่า
เรียบร้อยแล้
อีกหนึ่งปี
หนึ่ง
ว
เลย
ปี
อ่ะตัดตัดมาดิไพ่ตัดมาดิ
เอาเอาเอาให้
ไ
ตัดได้
อัน
ป
ยังมันดี ตัดจะเถอะ
ยอมกินเลย
เอ้ย
<laughs> อย่ามันเละเด้
จับกินเลยบ่
จับกินเลย
มันโยดเลย
ตัดมาสั้นเทิงนั่นเด้
มันมันเป็นแบบว่า
ตัดตัดฉันเถอะ
เคลือบช็อกโกแลตขาวนะ
เออ
อืม
แต่วันนี้มันละลายเนาะมันต้องอยู่ในนั้นเลย
อืม
นี่
อากาศร้อนเนาะ
แม่นช็อกโกแลต
เจ้าแลนนี่บ่แลนลูกไปเอานี่บ่
แม่น
อย่างงี้นี่เสียงรถเจ้าบุญบุญ
ผลตกแดด
เอาจับให้แน่
มา
เอาบ่กล้า
เจ็ด
อ้าวฉัน
ตัดเดี๋ยวข่อยสิตัดเอง
เจ็ดแสนสามสิบพัน
อ้าวฉันลูกชาควายนี่ยอมกินแล้ว
เจ็ดแสนสามสิบห้าพันเนาะ
เอามีดมันมาตัด
นี่มีดนะขาวๆน้ำถุงนะเด้
เอาเด้ฮะ
เบิ่งในรูปเกี่ยวมันสิอันบ่ได้ปานนี้สิหรอ
เจ็ดแสน
บ่ต้องเอาสูงขนาดนั้น
คิดว่ามันจะเป็นน้อยๆแบบนั้นนะมันคิดว่ามันสิไง
สำคัญกับน้ำพิงปีกายนี่ ปีนี้
เอาไว้
เกี่ยวจะเอาอันอันหูอันเดียวนี่มั้งสองอัน
เอา อันยูซีโน่ฮะนี่บ่
เอามาเลยล่ะ
เปิดให้พัดลมไปเลยฮ้อนนะ
เพราะว่ามันมันมันฝนตกฝนดินเลยเด้
เปิดได้แล้วพัดลม นี่
คนนั่งเลยนั่งพัดลม
บรรยากาศมันบ่ค่อยได้ปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่
อ่า
เอาไว้
เอามาเอามา
ในร้านอ่ะเด็กหน่อยในขี้มูกลายทำเลยนี่
อืม
น้ำพิงจะเป็นไข่เลย
หวานไหม หมากยังนี่
แล้วเป็นมือกล้อง
เออ
มือกล้อง มือกล้องมือกล้องให้อะไรพี่ไอ้
อ่า อายุก่อนก็ได้ของเรา
ผู้นี้กับมือกล้องให้เอื้อยผู้นี้ก็ อืม
โอเคครับ
กินเค้กก็เลยฝ่ายแขนนี่สิสำคัญแน่
อืม
น้องฝ่ายแขนผูกมาได้สิเจ้านะ
ผูน่ะไปตู้เด้
อ่ะไปตู้ผูกให้ร้านกันก็ได้อ่ะ
เออ
นะ
ยังมันอันนี้
จะว่าเงินจังน้อยเนาะ
เออคือว่าทางกลาง
เด็บมือง่ายเนาะ
เขาแจ้งเนาะ
มีแล้ว
คือว่าเสากลางนี่จะลุกลุก
เยอะเยอะอะไรยายน่ะซูเปอร์แมนบ่
มันบุญใหญ่เงินจัก
ผมมีของเขา
โอ้
ผ่าผ่าอัดเลย ผ่าดังไงเนี่ยนะ
มาละไงกันเฮ้ย
ผ่าดังไง
ยายซูเปอร์แมนนะ
เปิดฝา
ตั้งให้เด็กหน่อยกินนะเออเด็กหน่อย
เอาตัดแล้ว
มาจัดการด้วย
มึงเนี่ยนี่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 อ่านมาห้ามเอารถนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามถ่ายป้าตัดก่อนลูก
ตัดตัดก่อนลูก
อืม
นะมาไปตู้ถูกให้มาหนักมา เออ ไก่กุ้ม
เอาเด้อตัวบักไง
ไก่กุ้มตัวบักไง
อืม
นางเนาะ เออ คือบอกเขาของมันแบบ
เอายันมัน
สัญญามันโยดน่ะ
ยามมันโยดเลย
โยดดีๆเฮ้ย
อ๋อ
อ่านเป็นแผ่นเลยเดี๋ยวโจมไปเบิดกล้องเลยนี่
มันก็นั่งมันมั่ว
อืม
ป้ามาทำ
เป็นสั้นอยู่ว่าปาดสั้น
อย่าอย่าพาอย่าพา จับมั่ง
มาจัดการรถแม่เออมัน
แป๊บนึงจับมั่ง เดี๋ยวป้าเอาออกก่อน
เออ
อืมบ้านนี้
ลูกเคยข่อย
นั่งก็ลูกนั่ง
เคยจะบ่
เออ ลูกเคย ถามมาจะจะไผ่สิแพ้ไผ่
ไข่ลุงด้วย จ้า แก้ไข่เลยหมดอ่ะ ย้ำมาออกมาก่อน
บีบออกอืมเฮ้ย
เออย้ำออกมาก่อนเออย้ำออกมาลูกเออ หนังของด้วย
ใช้ละอีหลาอยากบ่ลูกบ่ อีหลาอยากบ่แกะเอาลูกบ่เออเอาแกะกระยาเนาะมันสิเปื้อนเนาะลูกเนาะ
แบบนี้แหละบูวุ่นวายแบบง่ายๆบรรยากาศ
ยังเงียบดีดิ
เอาดึงออกรถใส่ดึงออกรถ
เงียบดี
จะสิเอาอะไร
เงียบเงียบจนนั่นสิ
พี่กับพี่
อืม
ใส่ดึงออกรถบ่ลูก
อืมให้เดี๋ยวรถจะไปอมนะลูกเด้อ
ได้ไอ้นะไอ้ทิศนะผมมากินเค้กก็ไอ้นะ
เออใช้ชิดเลย
ว่าอยากกินเค้กหักแต่ว่าห้องมัน
อืม
เนี่ยอันนี้คือบ่ออกมาเนาะ แบบสั้นได้
ใช่ที่อยู่ใช่อยู่ห้อง
ดีแต่ย่อเขาไม่เขากินได้ถ้าบ่ย่อเขาก็บ่ได้กินได้
เออเจ้าจะไล่ลูกบ่อ้าวหล่ะแกะลงบ่
โอ้
กินยามันบอกอ้าวดูมันก็บ่จัก
มันเป็นคุ้ยโลเละโลเละออกมาเนี่ยโอ้ยมันตกอยู่ใจเด้ว่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่แก้ให้เบิ่ง คำอยากจะไม่แก้ให้เออ
เออ
มันบ่กินนะ
บุกิน
ซื้อปอนซื้อปอนใหญ่มาบัดยากกันปาดอีก
อืม
เอาปอนน้อย
เออ
เด้อ
อยู่ดีมีแฮงนางเด้อ
อืม
โอ้เจ้าอย่าผูกเด้อ
เอาอีนางกำ อืมอีนางกำ
เด้อ
อยากกินแห้ง
เอ้ย
เรียนเด้อล่ะเด้อ
เอาให้ยาไปก่อน
อืม
อ้วนกับ
เอ้ยนี่
อืมใช้ไม่อ้วนมันนี่ได้อยู่บ่
ทั้งพี่กับพี่น่ะ
เออทั้งนี้ก็ห้วนอยู่ได้เดี๋ยวนี้
เข้าเลยหำเว้ย
จังหน่อยตีนย่องเข้าไปหาน้ำบ่ได้กินเลยครับว่า
มันมีในติ๊กอยู่นะถุงกับบอก
เอาบ่เบิดบ่เดี๋ยวนี้ มีอยู่
มีแหละ
มัน มันบ่เบิดบ่เดี๋ยวนี้
เงียงได้ไม่อ้วน
ทางไหน
เนี่ยเวียงหน้าล่มบ่
เอาบ่วงมาตักเลยบ่นี่
มันคือเหนียวเนาะ
ไปละ
ยังมันชวนพี่อีกได้ อุ้ย
ส่วนก้น
เออ เอามาตัดเฮ้ย
เอามีตันมาแห้งรถ
นี่มันยังอยู่เสร็จเนาะ
ใหญ่ไว้
เฮ้ย
อยู่นี่นะ
ใช่แล้ว เป็นสาว
ว่าแต่วันแน่น
เออ เป็นคนหูผู้ดีแล้ว
เบิ่งกันเป็นหยัง
ยิ่งเพิ่มอีกเพิ่มอีกนะปีหนึงยังยังหู้คักบาดนี่
ยังอีกเส้นหนึงอีกบอดบอลแว่งๆนะ
บ่บ่น้อยหนึ่งผ่ามือหีดเลย
โอ้กูมือนี่ยังนั่นเลย
แน่ยังเบิ่งอยู่ได้น่ะ
ยังเบิ่งเนี่ย
มันนั่ง เดี๋ยว
อื
ให้ไอ้มั่มก่อน
ม
ไอ้มัมก็มันมันน่ะ
พ่อใหญ่ยังคอน่ะเอาเอาให้เอาเอาถ้วยให้เพิ่นลูก
ไอ้มัมก็มันมันน่ะ เอาเอา
ตาน้ำป้าเอาไว้
มาย่อรถแม่เดี๋ยวลูก
ย่อยเอา
ญาติเปื้อนเลือดเปื้อนอะไร
อย่ายัดเปิดฉากคนนะ
มา
โอ้ยอย่าไปสอนเขานะ
ทำไมตู้เป็นห่วง
เราอย่าลานเราไม่ได้กิน
เออเขาก็เขากล้ากินหมูเบิ้ลนี่เขาตักก็ได้ชั้นหนึ่งเมื่อเฮือนนี่
อืม
เอาฉันเอาฉันทางดุมดอกติ
ตายเลย
อืม
เออ
เอาฉันทางดุมดอกเหรอ
บ่ตัดไปยังแค่นี้
ฮะ
บ่ตัดไปยังแค่นี้
บ่ตัดก็ยากกว่าชวนรถ
บ่ตัดไปยังนี่แวงกันเลยไปยังนี่
มันหวานทั้งลุมบ่
โยมโยม
อ้าวอันที่ว่าบอกลูกสาวมากก็ยันมันเค้กนี่แล้ว
จะมาคนเดียวจะบอก
มาเอารถมาเอารถเด้อตักไว้แล้วมาเอารถเด้อ
มาไอซิน
อ๋อ
มาเอารถเด้อ
เอาลูกไปลูกไป
เอารถอยาก
เอาเลยมาให้อ้วนมา
โอ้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 
มาเอารถนั่งเลย
มีอ้วนไปจากมือไปจากหยังนี่มีอ้วน
สั่นเล
<laughs> ตาย
ย
เอามาใส่บ่วงมันบ่นางบ่
ไปยังมารถครับ
สาม
เป็นปาดไว้เลยเออ
เอาบ่วงมาให้น้องยาม
เอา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 
เอาแล้ว
ฮะ
บ่วงให้น้องไม่น่านี่
ไปกินบ่บดไอ้กินบ่อิ่มมาเอาไม่อีก
ตอนตู้
อืม
บอกแล้วว่าให้เอาทางนี้ มันจะมีบวง
อ่าไปอยากไปกินรถเอา
รุ่นรุ่นรุ่นมาเลย
ไปแล้วรู้จักเลย
จะเป็นรถยังหมา
มันอันนี้เนาะมันแข็งเนาะ
ไปแล้วบัดนี้
มันไม่อยากเห็นหรอก
อืม
สาวรุ่นแบบว่าไปสิมา
ทั้งทั้งมันแข็งแต่ว่าทั้งดุมมันละลายเนาะ
มันตกมันตกใส่ขา
ไม่อ้วนกับมือยุบน้ำแน่ <laughs> เผื่อย่อยจะบ่ได้ไปจักก่อนวะ
อ๋อ
บ่ย่อยบ่
ใจเด้อใจไว้เด้อ
เอายังอีกก็เอามาไหม
จ้าแม่
เอาเด้อใครจะเอาเด้อ ตักไว้ให้เลยเด้อ
จังหน่อยก็ปิดกล้องนี่จักว่าเอามือยุบจบด้วยไปจัก
ไปเอา
ใช่วัดไปมาวัด วัดเลย วัด
เตย
แซ่บไหมบ่ได้เอาช็อกโกแลต
ไอ้ทิศชิมมือกันเด้อ
ใช่ทิศเดี๋ยวนี้นะ
จานโทมเลยจานโทมเลย ลูกข่อยลีลา
โอ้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 
มันมันอยากได้ช็อกโกแลต อยากได้ช็อกโกแลตอันเหลือง
นี่หรอ เอาก็เอาเหรียญแล้วก็เอาสาก
มากมากเลยนี่นะมากคือหยัง
ก็คุณเรานะกินเค้กได้แม่กินเค้กได้แม่ล่ะ ยังเหลือกิน ใช้ผัวเรา จ้อยเอาไปให้ผัวแล้วกินแน่
ถ้าได้กินข้าวกินของหวานก่อนเนาะ
มันจึงอิ่มไหมติ
จะกินไว้
อันของกับข้าวจังบ่เปลืองบ่
กับข้าวเขากะมันเหลือเขาก็เอาไว้กิน ไอ้แน่เค้กเขาบอกอะไร
ป้าตัวนี้คือมันใหญ่กว่าหมู่บาดนี่
เอาเย็นหนามันงามเฮ้ย
กินน่ะมันงามบ่แม่นบ่อืม
มันยังเหลือสองสั้นได้ค่ะ
อันใช่น่ะมันสิเป็นแว่งติ
มันจะเป็นแป้งเอา
อืม <laughs> พูนจุดท้ายคนเดียวรวบรวบ อืมเออเพิ่นอ้าโตพูน เพิ่น
ชายโทน
ลูกชายโทนข่อยว่าแล้วนะ คือว่าสีใหญ่ๆว่ะ
ให้สองตัวสามตัวให้พี่ช่าง
อืมอย่างนี้บาดนี้พูนพูนมันยังอยู่อยู่พูน
มาทางใดแม่บ้วน แม่บ้วน แม่แม่เส
เอาไปเอาเม็ดเวลา
ได้ยินแต่เสียงอยู่อยู่อยู่ ตายเฮาบ่ตาย
ยังหลายก้อนอยู่เฮ้ย ยังหลายก้อนอยู่ยังหลายก้อนอยู่
อ๋อเชอก็มีบ่นะเชอ
อ๋อสวัสดี
เป่าเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้เป่าบ่เอาให้ให้ให้พ่อมันให้
เป่าเป่าเป่า
ไปได้นะ
เป่าบ่
ยามเลยว่า เยอะเลยยอดเลย
เป่าแล้วมาต้องเป่าแล้ว
หายหลายรอบแล้วเป่าเออเป่าเค้กก่อน
สีชมพู
ไปได้ลุย
สีชมพูกันเลย
อ่ามีแต่สีชมพูนี่โอ้
โอ้ถือ
มานชมพูแท้นี่
จ้า
เขาล่มเลย
ล่มเลย โอ้ยผมเจ้ามาล่มข่อยมากแล้ว
จ้า
เงียงเชียว
เป็นน้ำล่อล่องตีรถเนี่ยมัน
อืม
ยังไงนะ
มือก่อนจ้า
อันนี้มือแม่ตามแม่นี่
ทางมันยาก
จังมันเชอะนี่ก็อุ้ย
อยู่เลย
เดี๋ยวจิงเป่าได้ป่ะฮัม
ที่หน้านี่ก็ว่าจะหาเงินไปร้านอาหาร
แกะออกว่าแกะแกะ
ไปเป่าร้านอาหารนั่น
อันเอาเทียนนั่นน้องบุญน่ะเด็มหนึงน้องบุญเอาเทียนมาซักใช่นี่ได้ให้คนอยากเป่านี่ ให้พ่นเป่านี่นี่ เออ เออ นี่นี่นี่ใช้กระไพ่แบบนี้ โอ้ตัวนั้นของไพ่น่ะ เอาแวงไประบาดนี่
ไปซิ่งเลย
ไปไปเพื่อนเอาออกจากกล้องนี่นะน่ะ
เอาจากกองวุ้น
อืมเป่าเลยล่ะเออ
ของมันเกิดขึ้นตื่นเต้นตื่นใหญ่
เราชอบเล่นถูกละกัน
เราให้ตั้งแต่เทื่ออะไร
เราให้ตั้งแต่เชื่ออะไรเนี่ยเป่าเค้ก
ไปได้ไหม
อ่ะ
ตามต่อที่
เอาใช้
มาออกช้า
ให้มีร่มบ่เลย
โอ้ยเอาออกจากอันป
ออกช้ากระดาษมันน่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวชนสีฟ้าอีก
อันนี้ก็ตุ๊กตา
ลบก่อนพี่นะเออ
ยอมด้วย
เอาทำแล้วเลย
โง่หลงห้องหูหลานเลย
เป่าเลยเป่าเลย
มาแล้วกัน
เป่าลูกกันเลย
Happy birthday to you
บอสเอามาเอามาอีกกีตาร์เอามาอีกบ่ได้เลยมันบ่มีเสียงเลยมันบ่ได้เลย
เล่นแต่เบาได้ถึงจ้าเอาเพลงนั่นเลยเพลงกันยังก็เขาฟังมันมือเราบุญมือนี่บุษบาจะบาทเลยเพลงใหม่ได้เพลงใหม่ได้
สดๆอ่ะเนาะเอาไป
มาตอบสอง
อยากเป่า
เอามาเป่ากันมาเป่า
มามามา
Happy birthday
ไหนตัวมือแม่
เมื่อย
วันนี้เบิ่งหน้าเอาซะ
โหด
เบิ่งหน้า
เออ
ลงมือจ้ะ ลงมือจ้ะ
ผัดหมูเช้าคน
เชอะเชอะ
มึงได้นานนะมึงได้นานเยอะนะ
เป่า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  เอามาเป่ามามาเป่ามาไหมเอามาเป่าไหม เป่าเป่ามันเนี่ยเป่าเลยครับ
ตุยนี่
โอ้โอ้วันนี้ โอ้ฮึบฮึบโอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
บ่มอด
บ่มอด บนลมแล้ว
ฮึบโอ้ยโย
เฮ้ยล่ะ
เอาแห้ง
ฮึบโอ้โอ้
ต้นเอาได้
เบิด
เอา เบิดเลย
เอารับเมาแล้วไหนเรารับ แล้วไหนเราอยากเราอยากต้อง
ยังที่นี่คือเป้าจ้ะ
อ่า
เป่าแล้ว
ไหนลูก
ยกให้เพิ่นได้ไปจ่อยยก
ยกยกมา
ยกอันนั้นจีนะ
หายเลยเรากับ
หายได้จะหาย
เป้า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 
เอาก่อนดิ
เป้าเพียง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 กี่ได้ลูก
ตรงเรียกเลยนะ
เพียงลูกบ่
ตะมือตะมือตะมือ
นอน
นอนบ่ เรานอนได้
เล่นเอาเล่นแต่เฮงเลย
นอน
ไปไปผูกแขนมาดิมัดแขนมัดแขนมาดิ
แขนแขนมาเนา มาขอจับกล้องให้
มาทำพ่อ
เจ้าแล้วก่อน
มาเฮ้ยจับกล้องให้เฮ้ยเอามัดแขนมัดแขนเออ
ต้องห่วงเราไปเตรียมมาเองแล้ว
ไว้ไงชุด
ใหญ่ชุดแล้ว ในทีมงานนี่
มาว่านี่
นี่ ลามาให้เดียว
แต่มีของดีเรื่องนี้นะ
นะ
ของ
เนี่ยของดีเนี่ยไทยใจของ
เชื่อว่าบุญเลยถามแล้ว
ยังไงนะ
พวกหัววัวไปนะบ่
จะว่าเสียไฟกับใจอยู่นี่ จะบอกหัววัวกู เวลาต้มเวลาต้ม
เมียเมียข่อยไส้ให้ไปเอาหกวัวแล้วก็ลืมให้เมียเลย
บ่แม่นดอกเจ้าจะว่าข่อยเป็นนี่เจ้าว่าเจ้าจะดีบอกเจ้า
กันตัวเอง
กันไหม
เออเนาะ
กันตัวเองออกนะ
กันตัวเองออกเลย
ว่าอย่างที่กรอบบริยานนี่นะ
กันแซงตัวเองดิ
กันตัวเองออก ตะวันเนาะ กันตัวเองออก
ไอ้เรื่องนิยมนิยมอมได้
เอ๊ะนี่คือนี่เสียง
เอาขนม
เพลงเสียงแล้ว
ไปไปไปมากับพ่อแต่ว่า
จับจับจับ แขนจับแขน
ก็ยังไม่ถูกว่า
เอาเด้อวาสนาเอ้ย ยังอยากกินไข่อยู่ ไข่ แล้ว
ให้ใหญ่ไว้ งอนเป็นลาย งอนเป็นลาย เอออ้าว
มาเอาจะผูกให้ไหม เอากัน ช็อตคือกันได้ช่วงนี้ แต่ว่าเจ้ามีกับมีมีมาแบ่งเอาได้เนาะ ใหญ่มากกัน เงินมาให้กันได้เด้อ แบ่งเอาใช่ได้ใหญ่มากกับเบิ่งแย่งเอาได้เนาะโอ้ย
เบิ่งนั้นแบบลูกเจ้าแบบนี้เหรอ
ลูกกับลูกเนาะหลานกับส่วนหลาน หลานกับส่วนหลานเนาะ
โอ้ย จ้าเด้อ
ต้องเพลงใหญ่ไหม